ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสุขุสุขคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับ ครับวันอาทิตย์ที่สามนะครับเดือนสิงหาคมนะครับสองห้าหกแปด เอาแนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับเนาะ ครับเพิ่นปล่อยมาตาตัวเด่นนะครับเลขวิ่งสามตัวมาตัวก่อนนะครับ ครับเพราะว่า ถ้าเพิ่นระบุว่าเป็นเลขมีที่มาหรือว่าเลขลับวงในย่ำใดนะครับ เคลื่อนทันทีนะครับตัวเลขพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็เลยมาเล่าสู่พี่สู่น้องให้ฟังนะครับ เอาเป็นเลข แนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับเนาะเอาเบาแบบให้พี่น้องเขาเข้าใจนะครับ เอาเป็นแนวทางนะครับเนาะ ครับงวดนี้นะครับเลขวิ่งนะครับภายในสามตัวนะครับอาจารย์เพิ่นบอกว่านะครับ ต้องมีโตมาให้เห็นนะครับ โดยเฉพาะโค้งสุดท้ายนะครับอาจารย์จะฟันให้ตัวเดียวนะครับเลขวิ่งนะครับ เอาแอดขออนุญาตเขียนสะก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ชม วิวทิวทัศน์อยู่บ้านสวนของแอดสะก่อนนะครับเนาะ ครับงวดประจำวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สี่นะครับ สิงหาคมนะครับ สองห้าหกแปด เลขเด่นนะครับ ตำลาวนะครับ ครับงวดนี้นะครับอาจารย์เวียงจันทน์นะครับเพิ่นบอกมาว่านะครับเผ็ดเผ็ดแท้แน่นอนนะครับ ครับกินส้มตำเผ็ดแท้นะครับงวดนี้นะครับเนาะ เป็นหยังเพิ่นคือบ่ทันจับคู่ให้ที่พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า รอให้จ่อมือซะก่อนนะครับ ครับ เพิ่นบอกว่าเลขนะครับถ้าปล่อยออกมาแล้วนะครับหลุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอติดตามนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ อันนี้คือเลขวิ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งสามตัวมาตัวนะครับ ครับวิ่งสามตัว มาตัว พี่น้อง เอฟ ซี มาชมนะครับแนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับเนาะ สามตัวมาตัวนะครับ เสียดายอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบที่แล้วนะครับอาจารย์เวียงจันทน์เพิ่น เพิ่นให้มานะครับให้มาเป็นเลขลาวไปออกไทยเบิดนะครับพี่น้อง ครับถ้าอาจารย์ลง ให้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเนาะพี่น้องเฮามีสิทธิ์ ถูกรัฐบาลไทยนะครับ เพราะว่ามาเบิดเทิงบนเทิงล่างนะครับ เป็นที่น่าเสียดายอยู่ ครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่นบ่อนุญาตให้แอดลงนะครับเนาะเพิ่นบอกว่าให้หลังรัฐบาลไทยออกแล้วจังค่อยลง ครับพี่น้องก็ เลยพลาดโอกาสรัฐบาลไทยนำนะครับแต่ว่าเลขลาวพัฒนานะครับ ของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับบ่เข้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผลงานรอบที่แล้ว แล้วก็บ่ได้ออกสื่อทางช่องนำนะครับเพราะว่าแอดติดภารกิจ ครับมาแน่นอนนะครับ ครับแสดงว่าอาจารย์การันตีได้พี่น้องที่ถ้าเป็นว่ามาแน่นอนนะครับเนาะ ครับพิมพ์ล่อไปเลยนะครับพี่น้อง ครับเพราะว่าชุดจับคู่นะครับอาจารย์ยังพันจับคู่นะครับยังพันส่งมาให้แอดอยู่นะครับเนาะ ครับว่าภายในสามตัวนี้นะครับจะจับคู่มาเป็นตัวใดนะครับ ประกบกับตัวใดเนาะครับเนาะ ครับเลขสามตัวนะครับมีเจ็ดนะครับ มีหกนะครับ มีแปดนะครับพี่น้อง ครับมีเจ็ดมีหกมีแปดนะครับ อ่ะพี่น้องก็เพชรเป็นการบ้านนะครับได้ตัวเด็ดตัวดังมาจากไซหรือว่ามีสูตรในใจเจ้าของอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ก็มาจับใส่เลขของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับเนาะก็คือมีเจ็ดมีหกมีแปดนะครับ เอารอชุดจับคู่โค้งสุดท้ายนะครับก็คือวัน วันจันทร์เนาะครับเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สาม ครับอาจารย์จะปล่อย นะครับ บ่ว่าสีหนาไม่ล้างไม่นะครับตัวเดียวกันนะครับบ่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นบอกวางสั่นนะครับแต่ว่า ยังพันเปิดเผยตัวจับคู่นะครับเนาะ ครับสำหรับแนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับ อ่ะ รอติดตามโค้งต่อไปเนาะพี่น้องซี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ